บริษัทที่คิดนอกกรอบค่ะ นอกกรอบแบบโอ้โห ทะลุกรอบไปไกลมากเลยนะคะ บริษัท tech เนี่ยเวลาเราพูดถึงบริษัท tech พวกเทคโนโลยีต่างๆ เราก็จะมักคิดว่าคนที่ทำงานในบริษัทเหล่านี้เนี่ยหนึ่งก็คือต้องเป็นคนเก่งแน่นอนนะ มีความรู้ความสามารถเรื่องของเทคโนโลยี 2 คือเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะจูงใจคนรุ่นใหม่ให้มาทำงานกับบริษัทของเราได้ สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการมีเงินเดือนที่ราคาแพงนะคะ เงินเดือนสูงว่างั้นเถอะ เพราะว่าจะได้ดึงคนเก่งๆเนี่ยเข้ามาทำงานกับบริษัทของเราได้ แต่บริษัทเทคระดับกลางระดับเล็กของญี่ปุ่นบางบริษัทไม่สามารถจะจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานได้แพงเทียบกับบริษัทใหญ่ๆค่ะ เขาก็เลยต้องหาวิธีการในการที่จะจูงใจว่า เอ๊ะ แล้วงั้นอย่างนั้นเราจะทำยังไงดีนะ ที่จะจูงใจให้เขามาทำงานกับเรา มีบริษัทหนึ่งชื่อว่า Trust Ring ค่ะ อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เขาเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่าไม่รู้จะเอาเงินเดือนที่ไหนมาจ่ายพนักงาน เอางี้ละกัน เราขอจูงใจพนักงานของเราด้วยบริการเหล้าและเบียร์ฟรี ให้คุณสามารถเดินไปหยิบเหล้าเบียร์มาดื่มในขณะที่คุณทำงานได้ไม่อั้น แถมถ้าหากว่าดื่มแล้วเมาหรือว่าแฮงก์เราให้เวลาในการลาการเมาค้างด้วย เหตุผลในการลาคือ เมาค้าง นี่ฝ่ายบุคคลบอกโอเค ลาเมาค้างได้เลย ใครแฮงก์ใครอะไรเนี่ย ลาแล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเที่ยงค่อยมาทำงานก็ได้ อันนี้เป็นวิธีการในการที่จะจูงใจ คนทำงานรุ่นใหม่ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีบริษัทไหนในประเทศไทย อยากจะฉีกกรอบอะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ด้วยความที่บริษัทเทคบริษัทนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายเงินเดือนในระดับที่สู้กับบริษัทใหญ่ ๆ ได้ ก็เลยลองวิธีการอื่นที่จะโน้มน้าวพนักงาน ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ของบริษัทตัวเองนะคะ โดยเสนอสิทธิประโยชน์ที่สร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ของญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก นั่นก็คือการจัดบริการเหล้าและเบียร์ให้ดื่มฟรีในเวลาทำงาน และยังอนุญาตให้ลางานในกรณีที่พนักงานแฮงได้ด้วยค่ะ คือนับตั้งแต่สถานการณ์เศรษฐกิจในญี่ปุ่นฟองสบู่แตกเนี่ยนะคะ ก็ต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะงักงัน เช่นเดียวกับเงินเดือนของพนักงานของบริษัทในญี่ปุ่นด้วยนะคะ บางบริษัทก็ได้มีการ แถลงปรับขึ้นเงินเดือนในช่วงเริ่มต้น เพื่อจะดึงดูดคนหนุ่มสาวให้มาทำงานในบริษัทของตัวเองเนาะแต่ว่าบริษัทขนาดเล็กและก็ขนาดกลางหลายแห่งไม่สามารถที่จะใช้วิธีการแบบนั้นได้ ก็เลยแก้ไขปัญหาแบบนี้ค่ะ CEO ของ Trust Ring ที่เขาคิดแนวคิดนอกกรอบแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ บริษัทนี้เป็นบริษัทเทคเล็กๆ ในเมืองมิโดริบาชิอยู่ที่โอซาก้าค่ะ ได้มอบข้อเสนอนี้นะคะ โดย CEO ของบริษัทนี้อธิบายว่าเขาได้คิดค้นสิทธิประโยชน์ที่แหวกแนวแบบนี้ขึ้นมา เพราะว่าทางบริษัทไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายเงินเดือนเนี่ยกับพนักงานได้มากกว่านี้ และด้วยเหมือนกับกำลังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสนามการแข่งขันของบริษัทเทคในญี่ปุ่นนะคะ ในแง่ของการจูงใจเรื่องเงินเดือน บริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีทุนหนาเนาะเขาก็สามารถที่จะจ่ายเงินเดือนพนักงานสูงๆได้ แต่บริษัทนี้ทำไม่ได้ ก็เลยต้องเสนอโปรโมชั่นแบบนี้แทนนะคะ ถ้าดูเงินเดือนนะ เขาบอกว่าเงินเดือนของบริษัทนี้เริ่มต้นที่ 222,000 เยน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 49,000 บาท ซึ่งราคานี้รวม OT แล้วด้วยนะคะ รวม OT แล้ว 20 ชั่วโมง ซึ่งถ้าไปดูค่าครองชีพในญี่ปุ่น แล้วก็พวกค่าแรงในญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเกือบเท่ากับค่าแรงขั้นต่ำเลยอะ เนาะคืออย่าลืมว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทเทคด้วย แล้วก็คิดว่าคนที่มาทำงานด้านนี้มันควรจะต้องมีค่า เงินเดือนที่สูงมากกว่านี้ แต่บริษัทนี้มีปัญหาเรื่องของการจัดการเรื่องงบดุลนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะจ่ายได้ CEO บอกว่าเราไม่สามารถเพิ่มเงินเดือนเริ่มต้นได้ดังนั้น ผมจึงคิดว่าบริษัทขนาดเล็กและขนาดกลางควรที่จะมุ่งเน้นพนักงานที่มีพรสวรรค์ด้วยแนวคิดแบบเดียวกัน คือเรียกว่าอยู่ด้วยใจอะ <laughs> ถ้ามีใจเดียวกันว่าเอาเราอยากจะสนุกไปด้วยกันกับการอยู่ที่นี่ มีอะไรให้สนุกสนุก มีเหล้ามีเบียร์มีความสนุกสนานให้ แถมยังลาตอนแฮงได้ด้วยเนี่ยเราก็มาอยู่ที่นี่ด้วยกันเป็นแรงจูงใจ พนักงานคนหนึ่งซึ่งเป็นพนักงานหญิงของบริษัทนี้ก็บอกว่าอุ้ยฉันก็เคยมาแล้วค่ะ ใช้วันลาลาแฮงเนี่ยแหละค่ะ บอกว่าฉันเคยใช้ระบบเมาค้างขอใช้ระบบลาเมาค้างมาแล้ว ฉันกลับมาทำงานตอนเที่ยงนี่ให้สัมภาษณ์กับทาง สื่อทีวีนะคะ บอกว่าเนี่ยถ้าหากว่าคุณเมาแล้วคุณแฮงหลับไปเนี่ยคุณก็ยังสามารถหลับต่อไปได้อีก 2-3 ชั่วโมง แล้วค่อยกลับมาทำงาน ในสภาพที่สมองปลอดโปร่งดีกว่า แล้วเธอบอกว่าพอเธอได้หลับมากขึ้นเนี่ยเธอก็สามารถกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคนที่แบบชอบ hang out ตอนกลางคืนแล้วต้องรีบมาตอกบัตรตอนเช้าเนี่ยวันนั้นทั้งวันแทบตายคุณเป็นไหมคะ <laughs> พูดเหมือนมีประสบการณ์ไม่มีเห็นคนอื่นเขาทำกัน เห็นคนอื่นเขาบอกว่าบางคนแบบเอ้ยทำไมมาวันจันทร์มันดูสโลสเลจังเลยอ่ะเขาก็บอกอ๋อเมื่อคืนหนักนะแล้วก็มาก็ทำงานไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่ แต่บริษัทเนี้ยให้โอกาสพนักงานได้ลาเพิ่มเติมนอนต่ออีกหน่อย เพื่อที่ว่ากลับมาทำงานจะได้สดชื่นสดใสแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น มีบริษัทไหนอยากจะใช้ไอเดียนี้เอาไปให้กับพนักงานบ้างไหมคะ แต่สงสัยนิดนึงนะ มีงบประมาณในการจัดซื้อเหล้าเบียร์ให้พนักงานทำไมไม่เอาเงินนั้นไปเพิ่มเงินเดือนให้พนักงานก็ไม่รู้เนาะ <laughs> ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพนักงานเขาเนี่ยดื่มกันหนักแค่ไหนด้วยนะ แล้วถ้าหากว่าเจอพนักงานที่แบบขี้เหล้าเมายา ดื่มมันนึงเป็นลังๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็เจ๊งเหมือนกันนะคะ อันนี้ในข่าวไม่ได้บอกนะว่าเขาจำกัดจำนวนของการดื่มไม่ให้เกินกี่ขวดอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะคะอันนี้ก็เป็นไอเดียแปลกใหม่นะในการจะต่อสู้ในสนามการแข่งขันที่จะต้องคือบริษัทเล็กยังไงก็เสียเปรียบอยู่แล้วกับบริษัทใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นจึงต้องหาจุดขายนะคะ ที่จะจูงใจให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมาทำงานมากขึ้น เพราะว่าญี่ปุ่นก็เจอปัญหาเรื่องของประชากรวัยทำงานค่ะ เขาจึงต้องหาวิธีการที่จะจูงใจ เช่นเราเคยมานำเสนอนะว่า ทำงานแค่อาทิตย์ละ 4 วันนะคะแล้วที่เหลือก็กลับไปทำงาน work from home หรือไม่ต้อง work from home ก็ได้ ที่เหลือก็คือให้หยุดไปเลยทำงาน 4 วันแล้วก็ให้หยุด 3 วัน อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะเริ่มจูงใจคนรุ่นใหม่ให้มาทำงานในบริษัทของตัวเองมากยิ่งขึ้น